สวัสดีครับ และขอกล่าวคำต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สุด สู่พื้นที่ส่วนตัวของคุณ พื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครอื่น มีเพียงเสียงของผม และเสียงลมหายใจของคุณเอง ก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกัน ผมอยากชวนคุณสำรวจความรู้สึกของตัวเองในวินาทีนี้สักหน่อยครับ ลองจินตนาการถึงภาพตอนเย็นวันศุกร์หรือช่วงเวลาหลังเลิกงานที่คุณเหนื่อยล้าที่สุด วินาทีที่คุณก้าวเท้าผ่านประตูบ้าน ปิดล็อกกลอนประตู เสียงกริกของลูกบิดประตูที่หมุนล็อก มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่กันคนข้างนอกไม่ให้เข้ามา แต่มันทำหน้าที่กันโลกทั้งใบเอาไว้ข้างหลังคุณ วินาทีนั้น คุณถอดรองเท้า วางกระเป๋าที่หนักอึ้นลง และทิ้งตัวลงบนโซฟาตัวโปรด ความเงียบที่โอบล้อมรอบตัวคุณในตอนนั้น มันไม่ใช่ความว่างเปล่าเลยใช่ไหมครับ แต่มันคือความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ ไม่ใช่แค่กลับมาที่บ้านที่เป็นสิ่งก่อสร้าง แต่คือการกลับมาที่บ้านภายในใจ ทำไมเราถึงโหยหาช่วงเวลานี้เหลือเกิน ในแต่ละวันเราถูกโจมตีด้วยข้อมูลมหาศาลครับ ตั้งแต่ตื่นนอนเราเจอเสียงนาฬิกาปลุก เจอแสงสีฟ้าจากหน้าจอ เจอรถติด เจอเสียงบ่นของเพื่อนร่วมงาน เจอข่าวสารดราม่าในโซเชียลมีเดีย สมองของคุณทำงานหนักตลอดเวลาในการประมวลผลสิ่งเหล่านี้ นักจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่า sensory overload หรือภาวะข้อมูลล้นเกิน สำหรับบางคนการไปปาร์ตี้หรือสังสรรค์ต่ออาจจะช่วยระบายความเครียดได้ แต่สำหรับคุณที่กำลังฟังเสียงนี้อยู่ คุณอาจจะมีกลไกทางสมองที่แตกต่างออกไป คุณไม่ได้เกลียดความสนุก คุณไม่ได้เกลียดเพื่อนฝูง แต่สมองของคุณมีความไวต่อสิ่งเร้าสูงกว่าคนอื่น หรือ high sensitivity เสียงเพลงที่ดังเกินไป บทสนทนาที่ไม่มีสาระ หรือการต้องปั้นหน้ายิ้มทักทายคนที่ไม่สนิท สิ่งเหล่านี้สูบพลังงานชีวิตของคุณออกไปทีละน้อย ทีละน้อย จนหมดเกลี้ยง ดังนั้น อาการที่คุณอยากหนีไปอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่โรคซึมเศร้า และไม่ใช่ความผิดปกติทางสังคม แต่มันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของจิตวิญญาณคุณครับ ร่างกายกำลังร้องบอกคุณว่า แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว ได้โปรดพาฉันไปชาร์จไฟเดี๋ยวนี้ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ นั่นคือการเหมาเข่งรวมคำว่าอยู่คนเดียวเท่ากับความน่าสงสาร สังคมเรามักตัดสินคนจากจำนวนเพื่อน ใครเพื่อนเยอะคือคนเก่ง ใครกินข้าวคนเดียวคือคนเหงา แต่ความจริงทางจิตวิทยานั้นลึกซึ้งกว่ามาก เราต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนระหว่างคำสองคำ คือ loneliness ความเหงา และ solitude ความสันโดษ ความเหงาเปรียบเหมือนความหิว มันคือความทรมานจากการขาดแคลน เราเจ็บปวดเพราะเราต้องการใครสักคน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ความสันโดษเปรียบเหมือนการอิ่มเอม มันคือสถานะที่คุณเลือกเอง คุณเต็มใจที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อดื่มด่ำกับความสงบ คนบางคนอยู่ท่ามกลางผู้คนในงานคอนเสิร์ตที่คนเป็นหมื่น แต่กลับรู้สึกเหงาจับใจ เพราะไม่มีใครเข้าใจเขาเลย ในขณะที่อีกคนนั่งจิบกาแฟอ่านหนังสืออยู่ในห้องเงียบๆคนเดียว แต่กลับรู้สึกเต็มอิ่มและมีความสุขที่สุด คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ การอยู่คนเดียวไม่ได้กำหนดความทุกข์หรือความสุข ใจของคุณต่างหากที่เป็นตัวกำหนด ถ้าวันนี้คุณสามารถนั่งอยู่คนเดียวโดยไม่รู้สึกกระวนกระวาย ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาไถเพื่อหนีความเงียบ นั่นแปลว่าคุณได้ค้นพบขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดแล้วครับ นั่นคือความเป็นเพื่อนกับตัวเอง
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการอยู่คนเดียวคือทางเลือก ไม่ใช่บทลงโทษ เรามาดูกันต่อครับว่า ในช่วงเวลาแห่งความเงียบนี้ มันเกิดกระบวนการเยียวยาอะไรขึ้นบ้าง มนุษย์เราทุกคนเป็นนักแสดงครับ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ทันทีที่คุณก้าวเท้าออกจากบ้าน คุณสวมบทบาทบางอย่างเสมอ บทบาทพนักงานดีเด่น บทบาทคนรักที่แสนดี บทบาทเพื่อนที่ตลกขบขัน จิตใต้สำนึกของคุณจะคอยสแกนสถานการณ์รอบข้างตลอดเวลาว่า ฉันต้องทำตัวยังไงถึงจะถูกใจเขา ฉันพูดคำนี้ออกไปจะดูดีไหม เขามองฉันอยู่หรือเปล่า กระบวนการนี้เรียกว่า Social Monitoring ซึ่งมันกินพลังงานสมองมหาศาลครับ มันเหมือนคุณต้องเกร็งกล้ามเนื้อแขนไว้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว นานวันเข้า มันก็กลายเป็นความล้าสะสมทางอารมณ์ วินาทีที่คุณอยู่คนเดียว คือวินาทีเดียวในโลกที่คุณได้รับอนุญาตให้ถอดหน้ากาก วางลง คุณลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการว่า คุณกำลังปลดเปลื้องความคาดหวังของคนอื่นออกจากบ่า ที่นี่ ในห้องนี้ คุณไม่ต้องยิ้มถ้าคุณไม่อยากยิ้ม คุณจะร้องไห้ก็ได้ คุณจะนั่งเหม่อลอยทำหน้าตาตลกตลกก็ได้ หรือคุณจะคุยกับตัวเองก็ได้ ความรู้สึกเบาสบายนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูจิตใจที่แท้จริง ในความเงียบสงบ ไม่ได้มีแค่ใจที่พักผ่อน แต่สมองของคุณกำลังทำงานชิ้นสำคัญอยู่ครับ มีเครือข่ายสมองระบบหนึ่งที่ชื่อว่า Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น ระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณหยุดทำงาน เมื่อคุณหยุดสนใจโลกภายนอก สมองจะเริ่มหันกลับมาสนใจโลกภายใน เปรียบเสมือนเวลาเรานอนหลับ ร่างกายจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เวลาเราตื่นแต่อยู่คนเดียวเงียบๆ จิตใจก็จะทำการย่อยอารมณ์และความรู้สึก ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา คุณอาจเจอเรื่องหงุดหงิด เรื่องดีใจ เรื่องเสียใจ อารมณ์เหล่านี้ถ้าไม่ถูกย่อย มันจะตกค้างและกลายเป็นความเครียดสะสม การนั่งเฉยๆคนเดียว คือช่วงเวลาที่สมองจะหยิบเอาลิ้นชักความทรงจำออกมาจัดเรียง อ๋อ เมื่อกี้ฉันโกรธเพราะแบบนี้นี่เอง จริงๆ แล้วฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นหรอก ฉันแค่ตามกระแส ความเข้าใจตัวเองหรือ self awareness จะผุดขึ้นมาชัดเจนที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมนักเขียน ศิลปิน หรือนักคิดระดับโลกมักจะเก็บตัว ทำไม เจ เค Rowling ถึงแต่งแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ในขณะนั่งรถไฟเงียบๆ ทำไมไอแซคนิวตันถึงค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงตอนนั่งใต้ต้นไม้คนเดียว เพราะเสียงของความคิดสร้างสรรค์นั้นแผ่วเบามากครับ มันเบาจนถูกเสียงรบกวนของโลกภายนอกกลบไปหมด เมื่อคุณอยู่คนเดียว เสียงรบกวนเหล่านั้นหายไป คุณจึงเริ่มได้ยินเสียงไอเดียของตัวเองชัดขึ้น คุณเริ่มเห็นภาพในหัวชัดขึ้น คุณเริ่มเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้น หากช่วงนี้คุณรู้สึกตื้อๆ คิดงานไม่ออก หาทางแก้ปัญหาไม่เจอ อย่าพยายามออกไปหาแรงบันดาลใจข้างนอกเลยครับ ลองขังตัวเองไว้กับความเบื่อหน่าย ปล่อยให้ตัวเองว่างเปล่า แล้วรอคอยดูสิ่งที่สมองของคุณจะมอบให้ในความเงียบงันนั้น
เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ จากความเข้าใจ สู่การเยียวยา ตอนนี้เราจะมาพูดถึงพลัง มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมชอบมาก ถ้าคุณไม่สามารถมีความสุขกับการอยู่คนเดียวได้ คุณก็จะไม่สามารถมีความสุขกับการอยู่กับคนอื่นได้จริง ประโยคนี้อาจฟังดูรุนแรง แต่มันคือเรื่องจริงครับ ถ้าคุณกลัวความเงียบ คุณจะวิ่งเข้าหาผู้คนเพียงเพื่อแก้เหงา คุณจะคบใครก็ได้ที่ไม่ต้องทำให้คุณอยู่คนเดียว คุณจะยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆ เพียงเพราะกลัวการไม่มีใคร
แต่ถ้าคุณฝึกฝนศิลปะแห่งการอยู่คนเดียวจนเชี่ยวชาญ คุณจะกลายเป็นคนที่มีมาตรฐาน คุณจะไม่ต้องการใครมาเติมเต็มส่วนที่ขาด เพราะคุณเติมเต็มตัวเองได้แล้ว คุณจะเลือกคบคน เพราะคุณอยากคบเขาจริงๆ ไม่ใช่เพราะคุณจำเป็นต้องมีเขา นี่คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืนที่สุดครับ ผมอยากเชิญชวนให้คุณลองทำสิ่งที่ท้าทายดูบ้างครับ สิ่งนี้เรียกว่า solo date หรือการออกเดทกับตัวเอง หลายคนไม่กล้าไปกินชาบูคนเดียว ไม่กล้าไปดูหนังคนเดียว เพราะกลัวสายตาคนอื่น กลัวเขาจะมองว่าน่าสงสารจังมาคนเดียว แต่ความจริงคือ โลกไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นครับ ทุกคนต่างวุ่นวายกับชีวิตของตัวเอง ลองดูสักครั้ง เลือกร้านอาหารที่คุณอยากกินมานาน แต่เพื่อนไม่ว่างไปสักที แต่งตัวให้ดูดีที่สุดเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อใคร พกหนังสือโปรดไปสักเล่ม สั่งอาหารที่แพงที่สุดที่คุณอยากทาน และค่อยๆละเลียดรสชาติของมัน วินาทีแรกคุณอาจจะเขิน แต่วินาทีต่อมาคุณจะสัมผัสได้ถึงอำนาจ อำนาจที่คุณกำหนดความสุขของตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อำนาจที่ไม่ต้องรอการอนุมัติจากใคร และเมื่อคุณทำได้ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปความกลัวจะหายไป เหลือไว้เพียงความภูมิใจในตัวเอง การรักความสันโดษไม่ได้แปลว่าเราต้องหนีไปบวช หรือขังตัวเองในห้องตลอดไปนะครับ มนุษย์ยังคงต้องการความรักและการสัมผัสจากผู้อื่น แต่การกลับไปสู่โลกภายนอกของคุณในครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะกลับไปพร้อมกับแก้วน้ำที่เต็มเปี่ยม คุณพร้อมที่จะแบ่งปันความสดชื่นให้คนรอบข้าง คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น เพราะใจคุณนิ่งพอที่จะรับฟัง คุณจะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น เพราะคุณรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ตัวเอง จำไว้นะครับ ความโดดเดี่ยวอาจดูน่ากลัวสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักมัน แต่สำหรับผู้ที่ค้นพบกุญแจลับแล้ว มันคืออิสรภาพ ทุกครั้งที่โลกภายนอกโหดร้ายกับคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ขอให้รู้ว่าคุณยังมีบ้านหลังนี้เสมอ บ้านที่ชื่อว่าตัวฉันเอง บ้านที่ประตูเปิดต้อนรับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้คุณกลับมาพักใจ ซับน้ำตา และลุกขึ้นยืนใหม่อย่างสง่างาม จงมีความสุขกับเสียงเพลงแห่งความเงียบในหัวใจของคุณครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน สวัสดีครับ